เราจะออกไปส่งของกันนะคะนะ ให้พ่อถ่ายคลิปให้นี่ไม่ได้เรื่องเลยนะ ใช้ไม่ได้เลย
มา
นี่ วันนี้วันหยุดนะคะเราต้องเปลี่ยนลุคกัน ในกระเป๋าแม่ มีอะไรมาดูกัน <laughs> มีของขลังอยู่2ถุงนะที่แม่พกตลอดนะคะ
เราเหยียบอะไรอ่ะ
เป็นเหมือนเครื่องรางนำโชคนะมีนางกวักแล้วก็ มีหลวงปู่มั่นนะคะ ที่ FC ให้มานะคะ แล้วก็ในกระเป๋าจะนี่ สมุดบันทึก หนึ่งเล่ม มีลิปสติกอันนึง มีปากกา แต่ว่าวันนี้สมุดบันทึกคงใส่กระเป๋าอันเล็กนี้ไม่ได้นะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็จะมีแบบว่าถ้าเราออกไปข้างนอกนะมันก็จะแบบ คนก็จะ เหมือนกับว่าชีวิตเรามันจะ ยุ่งๆนิดนึงนะพอไปพบปะผู้คนเยอะๆนะคะ โทรศัพท์แม่จะมี2เครื่องนะตอนนี้คือ เรื่องโทรศัพท์คงไม่มีใครมาสนใจแล้วว่ามีกี่เครื่อง ให้ดูพ่อเรามีกี่เครื่อง <laughs> มีตรงโน้นอีก2ตัว เป็นเครื่องที่ใช้งานนะคะเราใช้งานนะของบิ๊กมี2นะคะ ไว้ใช้ถ่าย YouTube บ้างทำงานเกี่ยวกับร้านบ้างนะคะเป็นแอดมินร้านนะคะ
อันหนึ่งไว้ทำคลิป อันหนึ่งไว้ทำคลิปอันหนึ่งไว้เล่น
อันนี้ กระเป๋าตังค์ของน้องบูมน้อยนะ บูมน้อย ของน้องบูมน้อยนี่เข้าในกระเป๋านี้ไม่ได้แล้วนะหนู
แยก
แม่ก็อยากจะพกของน้องบูมนะคะ
แต่เดี๋ยว
กระเป๋าตังค์อันเก่าแม่อยู่ไหน นี่อยู่นี่
แม่ไปหาหนึ่งเลย อืม หาอีหยัง
หาหนังสือแม่เล่มนึง แม่มีหนังสืออยู่เล่มนึงนะสีเขียวนะ ปกสีเขียวไม่ใช่นี่เป็นอันนี้เป็นโน้ต พ่อนี่คุยอะไรกับ FC บ้างเหรอ
สวัสดีครับ
พ่อเป็นตากล้องอย่างเดียว
วันนี้เป็นตากล้องนะครับ นี่ชุดของเราครับ
ไปคือบอกปี
สวยไหมครับ เสื้อตัวนี้1,500ครับตัวนี้
แค่เสื้อ
แค่เสื้อนะครับ ผ้าคลุมไหล่800ส่วนผ้าถุงตัวนี้ ผืนนี้900ครับ แต่ตัวนี้ จะพิเศษหน่อยครับเพราะว่าปักมือ ตัวนี้1,800ครับ เฉพาะเสื้อนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นผ้าถุง
อยากจะ
900เหมือนกันครับ
ได้มาแล้ว
มาดูเสื้อสูทภูไทยครับ
โอ้หาหนังสือไม่เจอเลย
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 2,500 บาทครับ
พ่อหันกล้องมานี่ให้ถือกล้องไม่ได้ขายของอย่างเดียวเลย
<laughs> ตาลาย
คุยกับ FC บ้างมา คุยกับ FC บ้างมาขายของลูกเดียว
ขายของ
ให้ถือกล้องไม่ได้ขายของลูกเดียว
หาอะไรครับ
แม่กำลังหาหนังสือ เล่มหนึ่งอ่ะที่แม่ซื้อจากเซเว่นตั้งแต่นานแล้ว อันนี้เป็นบิล หนังสือเล่มเล็กๆสีเขียวน่ะ ที่แม่วางไว้ที่ชั้นน่ะไปไหนแล้วเดี๋ยวแม่ต้อง เปลี่ยนกระเป๋าตังค์ก่อน เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
กินข้าว
ดิ้งไลฟ์สดอยู่ไหมลูก
ไม่ได้ใช้
เหรอ อันนี้เป็นตังค์ที่เราขายหน้าร้านได้วันนี้นะคะแม่ก็จะเก็บไว้แล้วก็ไปหยอดกระปุก แยกไว้นะ อันนี้คือ ที่เราเก็บไว้ใช้ประจำวัน แต่ แบงค์พันแบงค์นี้คือเราขายผ้าหน้าร้านได้วันนี้ เราจะเก็บไว้ตั้งหากไว้หยอดกระปุกนะคะ แล้วเงินที่ ขายออนไลน์ก็จะมีลูกค้าโอนมาอันนี้คือตังค์ที่เก็บไว้ใช้แล้วก็ไม่หยอดกระปุกอีกนะคะ
ที่ชอบกินสุยุบอ
ไว้เผื่อฉุกเฉินนะ
มันฉุกแล้ว
นี่หนูจะเอากระเป๋าไปไหม
เปล่าไหน
กระเป๋าส่วนตัว
นี่
นี่ไง
รอ
ออกนี่หลังเลยนี่
งั้นแม่ฝาก เต็มไหมกระเป๋าลูกเต็มไหม
ไม่มีแต่สายชาร์จ
วันนี้เราจะไปอะไรใส่ชุดทีม
นี่ ขายของก็ต้องใช้ของตัวเองนะคะ
ใส่ชุดทีม
กีฬา
กีฬาทั้งหมดบอล
ช้าง2แมนยู1
อ่ะ ฝากในกระเป๋าดิ้ง แม่จะขาดไม่ได้นะสมุดโน้ตขาดไม่ได้นะ ชีวิต ต้อง
ชีวิตน้องไปแต่ท้องนา
โน้ตตลอด นี่อันนี้หมดแล้ว แม่จะมีสมุดโน้ตเยอะมากนะคะ มีอะไรก็จะจดจดจดกันลืมนะคะ อันนี้ของใครซื้อมาพ่อ
อันนี้ของลูกชาย
ลูกชายซื้อให้หมดแล้วนะนาริศ
หมดแล้ว
แม่ใช้หมดแล้วด้วยลูก นี่ ไปซื้อของนะคะเราจะ
กดเลข
จดตลอดจดตลอดไม่ใช่ทดเลขนะลูกไม่ใช่สมุดทดเลขนะของเด็กก็จะทดเลขแต่ว่าของแม่นี่คือแบบไม่ใช่จดตลอดว่าซื้ออะไร ซื้ออะไรซื้อกี่บาทขายไปเท่าไหร่ไม่ใช่จดตลอด อันนี้คือ จดทุกอย่าง อ่ะล่วง จดทุกอย่างนะคะแม่จะเป็นคนที่ชอบจดแล้วก็อ่าน อ่านแล้วก็จดสมุดโน้ตแม่มีกี่เล่มนะพ่อ
เยอะมากครับ
สี่เล่ม
เต็มตู้
เวลาโกรธพ่อแม่ก็จะจดโน้ตจดไว้คือพ่ออ่านไม่ออกอะค่ะ
ตรงหน้า
พ่อจะอ่านไม่ออก
ไม่เท่ากัน เวลาโพสต์ลง Facebook พ่อก็จะมี หนูเป็นคนพิมพ์ บางคนก็ว่า หามันยัง
พ่อดูด้วยนะอย่าให้เกิน15 นาที
เพิ่ง7ครับ
โหลดแอปมาตัดคลิป โน้ตบุ๊กตัดได้อยู่แต่ว่าส่งไฟล์ไม่เป็น
ปิดประตูบานหนึ่งที่ลูก ปิดแรงนะ
ว่ามันคือเหล็กดูดเลยเอาลงซื้อๆมันก็ล็อกละ
มันมีสปริงลูก ข้างเดียวพอข้างบน
พอตั้ง
ให้มันลงล็อกเนี่ย ยังไม่ลงล็อกปิดเข้ามาอีก
หัวมันลงมาเลย
ยัง ลงล็อกแท็บลง
หาหนังสือแล้วไปเจอ
อัลบั้ม
เดี๋ยวอุบไว้ก่อนอย่าเพิ่งส่องมา ไม่ให้ดู
อันนี้ใครทำนะ
ไหนมาให้ FC แม่ดู
ใครทำนะอันที่ใส่เนี่ย
นี่ครับรูปตั้งแต่สมัยโรงเรียนครับ
อันนี้พอเอสอีแมนว่ะ
รูปใครเอ่ย กรอบรูปนี้ผมทำเองครับ
ทำนานแล้ว
ทำนานแล้วครับ10 กว่าปีแล้วครับ
จำได้ไหมพ่อ
อีหัว
ตั้งแต่มาคุยกับแม่ทีแรกครับไปเที่ยวที่ไหนผาน้ำย้อย
และนี่รูปใคร
โอ้นี่ยังสาวเลยนะ
อีพอ
นี่ เดี๋ยวแกะให้ดู เก่ามาก
เก็บไว้แล้วไม่ได้ปัดฝุ่นค่ะ
นี่เก่ามากเลย อันนี้ใครพ่อ
บันได
อันนี้คงจะเป็นผู้สาวที่ไหนเนาะโอ้
ผู้สาวเก่า
อีแม่
สาวเก่าครับ
ผู้สาวเก่าตอนนี้ เป็นอะไร
ผู้สาวแก่
เป็นเมีย
โอ้ยไม่ใช่ครับขอโทษ
เดี๋ยวตีเลย
ผู้ชายแก่
นี่แล้วนี่ใคร ให้ FC ดูให้ FC ดูพูดดีๆนะผู้จัดการนะ
โหหล่อหน้าตาหล่อตอนนั้น
ผมมีสองคน
ข้างๆก็สวยครับ
ถ้าคนข้างๆไม่สวยนะแสดงว่าพ่อตาไม่ถึงนะคะ กว่าจะแย่งคนอื่นมาได้ใช่ไหมพ่อ
ครับ16 ปีที่แล้ว
บ้าเหรอ20 ปีสิ
เออ 20 ปีเนาะเอา
20 ปี ให้ดูสาวสมัยนั้นนะ สวยไหมพ่อ
สวยครับ
กว่าจะแย่งคนอื่นมาได้เนาะ
ครับ
ลูกตอนแม่โรงเรียนพันบันทึกน้ำฝนเลย
ตอนนี้แม่อยู่ม.ปลายนะคะอยู่ม.ปลายอยู่ม.4 นะคะ นี่ดูพ่อบ้าง
<laughs> ตอนนั้นอายุเท่าไหร่15
15
15 16
เห็นไหมเห็นชัดไหม FC เห็นชัดไหม
ไม่ชัดไม่ชัดเท่าไหร่ครับ
นะ อ่ะเก็บไว้
เป็นดู
ฉันอีพอ18อีแม่ก็19
ได้กี่นาทีแล้ว
10แล้วครับ
สวยเนาะ ผนังเป็นหอยข้างใน เอาถุงไปไหม
ไม่เอาถุงมีอยู่ในรถนะถุงผ้ามีในรถนะ
โอเคเผื่อไปเข้าเซเว่น มันจะได้ไม่ต้องใส่ถุง
ดิ้งช่วยถ่ายให้ FC ดูหน่อยว่าวันนี้เรา ไปในลุคไหนกัน วันนี้เราจะแปลงร่างนะ
ชุดกีฬา
วันนี้เราแปลงร่างนะคะเป็นทีมฟุตบอล ตั้งกล้องไว้เลยตั้งกล้องไว้แล้วเรามาอยู่ด้วยกันตั้งกล้องไว้แล้วหันหน้ามาให้เห็นพ่อกับแม่แล้วก็ดิ้งด้วยแล้วมายืน มายืนด้วยกัน พ่ออย่าขยับสิพ่อดิ้งตั้งกล้องแล้ว นี่ทักทาย FC ทุกคนนะคะ
อีแม่เตียง
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
ทักทาย FC ทุกคนนะคะวันนี้เราจะไปส่งของแล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ที่ไหนนะพญาเต่า
พญาเต่า
แอบไป
อย่าไปครับ
คือ มันต้องปิดแมสแล้วก็แปลงร่างแปลงร่างยังไงนะ
เดี๋ยวปิดน้ำก่อน
ปิดน้ำนะพ่อ
อันนี้ของผู้ใด
น้ำไหลแล้วนะคะ กลับมาเย็นๆมาล้างจาน
อันนี้ของผู้ใด
ตอนนี้อากาศร้อนมาก
ของพ่อบอก
ของพ่อนะถ้ามีลิปสติกติดก็แม่หนูไม่มีเหรอลูก หนูไม่มีไปเอาตรงหลังตู้
อันไหนมันคิด
เขียนป้ายร้านยังไม่เสร็จนะคะเพราะว่าพู่กันอันเล็กมัน ไม่มีนะคะพู่กันที่แบบว่าอยู่ที่ร้านก่อสร้างนะมันจะแบบ หยาบๆนะคะ เราเล่นสีไม่ค่อยได้นะมันจะติดเคอะ
12 นาที
ป้ายยังไม่เสร็จเดี๋ยวกลับมา ถ้ามีเวลาน่าจะเขียนป้ายร้านให้เสร็จนะคะ นะ แต่ตอนนี้ขอไปเที่ยวก่อน ไปส่งของแล้วก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวที่พญาเต่านะคะ ยังไงเดี๋ยวจะ ลงคลิปหน้า ให้ด้วยนะคะ ให้ FC ดูด้วยนะว่าไปที่พญาเต่าแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไหว้ลูกไหว้ลูกวันนี้ไหว้ลูก
บ๊ายบาย